สวัสดีครับ อาจารย์อุดมศักดิ์จาก เพจชุดฝึกชุดทดลองอาชีวศึกษานะครับ ช่อง YouTube ช่อง EDUCATION TECH นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ ชุดฝึกนิวเมติกแบบกระเป๋านะครับ เป็นชุดฝึกนิวเมติกไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะมา unbox กันดูนะครับ ว่าข้างในชุดฝึก มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ข้างในชุดฝึกนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแผ่น blackboard ที่ติดตั้งอุปกรณ์นิวเมติกนะครับ มีทั้งวาล์ว กระบอกลม ชุดรีเลย์นะครับ ส่วนในชุดฝึกนิวเมติกเนี่ยอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะมี ไอตัว3ข้อต่อ3ทาง fitting 3ทางนะครับ สายไฟ AC นะครับ สายไฟต่อวงจรนะครับ banana jack นะครับ สายลมต่อวงจรลมขนาดท่อลมขนาด4มิลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ คู่มือใบงานนะครับ เป็นคู่มือใบงานที่ใช้ในการเรียนรู้ นิวเมติกนะครับ ของกระเป๋าชุดนี้นะครับ มาดูส่วนประกอบของชุดฝึกนิวเมติกนะครับ อุปกรณ์ตัวที่1เลยนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือ การคล้องกล้องแป๊บนึงครับ อุปกรณ์ตัวที่1อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ตัวนี้คือชุดปรับคุณภาพลม นะครับ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Filter and Regulator จะมีป้ายภาษาอังกฤษกำกับอยู่นะครับ ส่วนองค์ประกอบของชุดปรับคุณภาพลมเนี่ย ก็จะมีท่อลมทางเข้านะครับ เป็นท่อลมขนาด 8 มิล fitting 8 มิลนะครับ วาล์วสไลด์นะครับ ในการเปิดปิดลมนะครับ เกจวัดแรงดันนะครับ หัวปรับ แรงดันลมนะครับ ชุดกรองลม แล้วก็ชุด drain น้ำกรองน้ำดักน้ำนะครับ ตัวนี้ auto drain นะครับ ส่วนท่อทางออกของท่อลมก็จะเป็นท่อลมขนาด4มิล เพื่อ ไปต่อกับชุดวาล์วต่างๆนะครับ อุปกรณ์ตัวที่2นะครับ ตัวนี้เลยครับตรงกลาง ตัวนี้ก็คือวาล์ว5/2นะครับ solenoid valve spring return นะครับ เป็น solenoid valve ที่ใช้แรงดันไฟ 24 โวลต์ DC นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยชุด silencer นะครับ ตัวเก็บเสียง fitting ท่อลมเข้าขนาด 4 มิลนะครับ ท่อลมออก AB นะครับ เดี๋ยวเราจะยังไม่ลงลึกในรายละเอียดนะครับ อุปกรณ์ตัวที่3นะครับ ตัวที่ 3 ตัวนี้ก็เป็นชุด solenoid valve ครับ แต่เป็น solenoid valve แบบ3/2นะครับ3/2 spring return เหมือนกันครับ มีท่อรู P นะครับลมเข้านะครับ ตัวนี้จะเป็น silencer นะครับ แล้วก็รู A นะครับ ใช้ในการควบคุมกระบอกลมแบบ กลับด้วยสปริงนะครับ อุปกรณ์ตัวที่ 4 ครับ กระบอกลมสแตนเลสนะครับ เป็นกระบอกลม double action cylinder นะครับ เป็นกระบอกลมสแตนเลส double action cylinder นะครับ ก็คือทำงาน 2 ทางนะครับ พร้อมติดตั้ง reed switch นะครับสวิตช์ magnetic switch 2ตัวนะครับ หัวท้าย ใช้ในการจับตำแหน่งการเคลื่อนที่ของกระบอกลมนะครับ ส่วนตัวที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นกระบอกลม single action cylinder นะครับ หรือว่ากระบอกลมทำงาน กับด้วยสปริงนะครับ ส่วนก็จะมีเหมือนกันครับ มี เขาเรียกว่า fitting นะครับ เป็นท่อลมขนาด 4 มิลพร้อม speed control นะครับ ปรับ ความเร็วของกระบอกลมในการเคลื่อนที่นะครับ พร้อมติดตั้ง magnetic switch หรือว่า reed switch มาให้ด้วยกัน 2 ฝั่งเหมือนกันจับตำแหน่งการเคลื่อนที่ของกระบอกลม ส่วนข้างล่างก็จะมี symbol นะครับ รูปสัญลักษณ์ของกระบอกลม แต่ละตัวนะครับ พร้อม banana jack ในการต่อ magnetic switch นะครับ แพนมาดูข้างล่างนะครับ ตัวข้างล่างเนี่ยก็จะมีด้วยกัน ก็จะมีกระบอกลมแบบหนึ่งนะครับ ตัวข้างล่างก็จะมีกระบอก ตัวข้างล่างก็จะมี solenoid valve ด้วยกัน2ตัว คราวนี้จะเป็น solenoid valve แบบ2คอยนะครับ เป็นวาล์ว5/2 double solenoid valve นะครับ สั่งงานด้วยไฟฟ้านะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาไม่ได้กลับด้วยสปริงเหมือนตัวข้างบน ตัวที่ 7 1 2 3 4 5 6 ตัวที่ 7 นะครับ เป็น solenoid valve แบบ5/3นะครับ double solenoid valve นะครับ เป็นตัวแบบนี้ก็จะเป็นตัว solenoid valve แบบล็อกตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่า solenoid valve ทั้ง 4 ตัวเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับก็จะมีเหมือนกันมีท่อลมเข้านะครับ silencer เก็บเสียงลมออก AB นะครับ และคอยสองฝั่งนะครับ ส่วนในการต่อวงจรให้คอยทำงานก็จะมี banana jack นะครับอยู่ข้างล่างของแต่ละตัว แพนมาดูฝั่งขวามือบ้างครับ ฝั่งขวามือนะครับ ข้างบน ข้างล่างนะครับ ไล่ตั้งแต่ฝั่งขวามาเลย ตัวนี้ก็จะเป็น power plug นะครับ ต่อไฟบ้านเข้านะครับ ไฟ 220 โวลต์ AC นะครับ แล้วข้างในก็จะมี built-in switching power supply นะครับ แปลงเป็นไฟ 24 โวลต์ DC เพื่อใช้ในการต่อวงจรระบบพร้อมฟิวส์ตัดวงจรการทำงานนะครับ เวลานักศึกษาต่อวงจรผิดพลาดฟิวส์ก็จะขาดครับ แผนขึ้นมาข้างบนนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดสวิตช์สั่งงานนะครับสวิตช์ control ก็จะมีด้วยกัน 4 ตัว มีแบบกดติดกดปล่อยดับ กดติดปล่อยดับ กดติดปล่อยดับ 3 ตัว แล้วก็กดติดกดดับอีก 1 ตัวนะครับ ส่วนชุดข้างบนชุดสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดรีเลย์นะครับ ก็จะมีรีเลย์ด้วยกัน 4 ชุดนะครับ K1 K2 K3 K4 นะครับ แล้วก็เลขกำกับตำแหน่งขั้วของรีเลย์นะครับ แต่ละตัวนะครับ เบื้องต้นในชุดก็จะมีประมาณนี้นะครับ EP ต่อไปเราจะมาเรียนรู้การต่อวงจรตามใบงาน EP ที่ 1 นะครับ ส่วนการแนะนำชุดฝึกก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ